ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลถ้วยครับในลีกอเมริกาใต้นะครับนั่นคือฟุตบอลถ้วยโคปา ลิเบอร์ตาดอเรสครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่แข่งขันกันครับเซาเปาโลครับสามารถยิงอเวโกทำให้มิเนโรพ่ายในเกมการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอเมริกาใต้นะครับหรือว่าถ้วยโคปา ลิเบอร์ตาดอเรสครับ สองพันสิบหก ก่อนรองชนะเลิศเนี่ยนะครับนัดที่สองเป็นการโคจรมาเจอกันของสองทีมในลีกบราซิลแอตเลติโกมิเนโรครับเปิดบ้านรับการเยือนของเซาเปาโลโดยเกมแรกเนี่ยเซาเปาโลเอาชนะมาก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็กุมความได้เปรียบมาครับเปิดฉากมาได้เจ็ดนาทีครับฮวน กาเซเรสครับมิดฟิลด์ชาวเอกวาดอร์ซัดให้มิเนโรนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่คาร์ลอสอาเบโตคาวันโยครับบวกเพิ่มนาทีที่สิบสองส่งผลให้เจ้าบ้านออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรกอย่างไรก็ตามครับประตูสำคัญมาถึงจากการเติมขึ้นมาโขกลูกเตะมุมทางด้านของไมคอนประกันหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทำให้จบเกมเนี่ยแอตมิเนโรครับเอาชนะเซาเปาโลไปสองประตูต่อหนึ่งรวมผลสองนัดเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองครับแต่ว่าเซาเปาโลข้อดีคือได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเนื่องจากกฎอเวโกนั่นเองนะครับ เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในลีกอเมริกาใต้ครับปิดท้ายรายการกีฬาวันนี้เราพูดถึงรายการจักรยานที่ตอนนี้กำลังฮิตที่สุดครับจิโรดิตาเลียวันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ชมไฮไลท์นะครับในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีจนถึงช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเพื่อลุ้นของรางวัลของรายการเราครับต้องบอกว่าเป็นเฟรมจักรยานมูลค่าเกือบ หนึ่งแสน บาทเลยครับจิโรเดตาเลียครับแข่งขันจักรยานทางไกลที่ประเทศอิตาลีตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราถ่ายทอดผ่านช่อง NOW ยี่สิบหก ของเราทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับดำเนินรายการโดยคุณยศภาคเรืองไพศาลและก็พี่หนึ่งพรผมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันโดยการส่ง เอส เอส มาในรายการด้วยนะครับ